สวัสดีครับวันนี้มานำเสนอรถไถอิเซกิยี่สิบห้าแรงนะครับ ตัวเปล่า เพลาเดียวนะครับสองสูบ นะครับ เดี๋ยว สตาร์ทวิ่งให้ดูครับผม อ่ะขึ้นรถดิ ให้ดูรอบๆกันครับ ยางหลังก็ พอได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูระบบวิ่งกันครับ เฟืองท้ายไม่ดังครับคันนี้ ดูรถได้ที่สี่เทพเพชรบูรณ์นะครับหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ในเกียร์สามเลยครับ ครับ คันนี้ขายในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีบริการส่งนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยโลนะครับส่งฟรีครับผม เดี๋ยวให้ดูระบบ น้ำระบบ ไอนะครับว่าเป็นยังไง ระบบระบบไฮดรอลิกวิดีโอ นะครับ อันนี้เฟืองท้ายเงียบครับ ดูระบบเครื่องครับผม อิเซกิ ยี่สิบห้าแรงตัวแดงครับ อันนี้ยางผมกลับไว้สำหรับขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวไปถึงหน้างานเดี๋ยวผมกลับไปให้ครับผม เวลาลงรถเดี๋ยวผมกลับไปให้ครับ ลงดิลงมาลง ยกไว้ หม้อแบตไม่ได้ให้ไปนะครับของรถกระบะครับผม รถคันนี้ไม่มีหม้อแบตนะครับ เดี๋ยวดูระบบน้ำนะครับ ระบบไอ นะครับ มองแทบไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวให้ดูระบบไฮดรอลิกครับผม อ่ะลงเรือเหยียบให้หน่อย เหยียบ ระบบไฮดรอลิกครับ ขึ้นลงครับปกติครับผม ระบบ จี ที โอ ลงเรือเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ นะครับ ใส่ จี ที โอ ดูครับนี่ครับที่ใส่ จี ที โอ ใช้งานได้ครับผม เหยียบคลัตช์ ใช้งานได้ครับผม เหยียบคลัตช์ดิเหยียบคลัตช์ นี่ อ่ะหยุดแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม ดูรถได้ที่สีเทพเพชรบูรณ์นะครับย้ำนะครับ สีเทพเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ขายในราคา สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับ ขอบคุณครับ